สไนไง กูลืมถ่ายคลิปเมื่อกี้ไว้เมื่อกี้กูอะไรกูแบบว่ามาก กูถ่ายแล้วเล่นไก่ชู สองคน
อ่าเงือบอ่ะ
Where are you? Where are you?
เอ้า <laughs> กระโดดติดล้อรถไอ้สัส
Where are you? อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้ช่องแคบช่องแคบระหว่างหลุม
ช่องแคบหาเลยวะ
เฮ้ยกูสะบัดเมาส์ยังไงเนี่ยหมุนเป็น10 รอบเลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูอยู่ข้างล่างสุดอ่ะ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งที่เป็นลานโล่งๆ ห้องอินไดชั่นคนมันคนไม่ค่อยเข้ากันหรอก
โอ้ดอกเดียวเลยสัส หาไม่ค่อยจะเจอ
<laughs> เราอยู่ตรงนี้แหละหาอะไรเจอกัน มาเจอตรงนี้ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ คนอยู่ก่อนมันได้มันได้เปรียบเว้ย
โอ้ต่อยไม่ทันนี้เอ้ยยิงไม่โดนด้วย
เอ็งอย่ามาทานตรงอย่างนั้นเดี๋ยว
ขี้เกียจวิ่งข้างบนน่ะ
อืม
วิ่งข้างบนก็ได้ ไปไหนละไอ้สัตว์ไม่ได้โดนเลยอ่ะ งงเลยแต่
กูยิงไม่โดนกันแหละ
ยิงปรัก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 ไม่ได้โดนเลยอ่ะ
ตบเอาตบเอาจริงๆ เดี๋ยวเราขึ้นไป happy ข้างบนดีกว่า มาเราขึ้นมาชั้นสองแล้ว วิ่งหาให้เจอกันเขาเนี่ย
อืมต่อยไม่ทันอีกไอ้เหี้ยดอกเดียวดับดอกเดียวดับเลยแต่
หมัดหมัดมันคือหมัด จงทำใจกับห้องโปร
บุกตายบุกตายอ่ะ บักบักก็เหี้ยต่อยไม่โดนอีกแล้ว เออนึกว่าโดนแล้วนะเมื่อกี้
คือความจริงกูหน้าตายแต่มึงยิงไปสองนัดแรกแล้วไง แต่มึงยิงไม่โดนกูไง
เนี่ยเกมกูเล่นอะไรก็ตามกูจะล็อกเป้าไม่ค่อยจะโดนเขาอะ ชอบสะบัดเมาส์แล้วเลย
ยังไม่ชินเมาส์
ไม่เล่นจะเมาส์ไหนกูก็ชอบสะบัดเลยทุกทีอะ
ห้องอินเตอร์เนชั่นนี่ได้เลย happy มันคนมันไม่ค่อยเข้ากันหรอก
อืม ฮะยิงโดนไม่ตายอีกเหรอ
ไม่โดนเท่าไหร่
โดนโดนขีดขึ้นอยู่
ก็ปิงมึงอ่ะ
อ้าว เห็นอยู่ขีดมันเด้งปึ๊ดไอ้เหี้ยไม่ตายแต่มันก็ต่อยกูต่อยอากาศด้วยนะที่ต่อยกูตายอ่ะ
อ๋อต่อยไก่ต่อยไม่โดนแต่กูยิงมึงตาย
อ้าวเหรออ้าวกูว่าเป็นรูปบัตรไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เป็นรูปยิง กูสะบัดยิงไงแล้วมันเสือกโดน เห็นมันผ่าน
มึงใส่ไฟสปอร์ตป่ะเนี่ย
ฮะไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
กู night vision มองไม่เห็นวะ
มองไม่ทันไง
อ๋อ
เดี๋ยวกูดูอ่ะเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูอัพเดี๋ยวกูอัพคลิปให้หมดเนี่ย
อ่า
กูจะอัพโชว์คนทั้งห้องเลย
ช็อกอ่ะ ช็อกอ่ะไอ้ จืดจืด น่ะยิงโดนปรึกปรึกไม่ด้วงอย่างเงี้ย
ไม่ตายไงเกือบตายไง
แดงเหรอ่ะ
เออแดง
เปลี่ยนปืนก่อนเนี่ยปืนยิงโดนแล้วก็
โดนทะลุกระจกไง
ไม่ ถ้ากระโดดไม่ข้าม
เดี๋ยวกูอัดไปสัก10 จิก20 จิกอะค่อยว่ากันอีกทีนึง
โอ้โห
ก็ตอนนี้กูกดอัดรัวๆเลยไง
ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยทำไมตอนแรกมันมองไม่เห็นมันกูเห็นแป๊บ
กูหามึงไม่เจอเหมือนกันรู้ป่ะแต่ที่กูหามึงเจอเพราะมึงเพิ่งปิดโหมด stealth นี่แหละ
ๆหมด หมด หมดครับ นามอวิชั่นก็มองไม่เห็นเหรอวะ
เห็น
เมื่อกี้วิ่งสวนนะ
อ้าวกูได้ยินเสียงบางอย่าง ได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงยัง ได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงยังใครเข้ามาวะ
ใครไม่รู้ อะ กูว่าแหลกแล้วล่ะเมื่อกี้
กูแค่แดงเฉยๆ
ไม่ฮะคือตอนที่กูตายอ่ะมึงอะวิ่งออกนอกประตูไปแล้วกูก็ตาย
เออก็มึงดูปิงมึงกับปิงกูสิ
กู370เนี่ยเฮีย
กูน้องกับมึง100อ่ะซึ่งมึงจะฆ่ากูได้มึงต้องยิงกูนัดเดียวให้ตายอ่ะ ใครใครเขาระเบิด ใครจอยเข้ามาวะ
เฮ้ยมันจอยเข้ามาว่ะ
มีคนจอยเข้ามาก็ไม่สนไล่ทุบเอา
<laughs> ทุบทุบไอ้เหี้ยไม่โดนอีกอะ ว่ากูทุบโดนไหม
กระโดดไปข้างหลัง
ชั่วมากเลย แต่รอบแล้วมีขีดขึ้นแต่ไม่ตายเนี่ย
แน่นอน มาแชลอ่ะกูตายแน่นอนนัดเดียวอ่ะ
ยิงไม่โดนไง
ไม่โดนเอ๊ะ
<laughs> เฮ้ยเจ้าอาจารย์อาจารย์ตกใจ กูกดแถบอยู่ กดแถบปุ๊บแม่งปุ๊บโผล่มาอย่าตกใจเลยเนี่ย
แม่งทำเป็นฮอนแบบขายของ